สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่อยากจะกู้เงินธนาคารนะครับ คือเขาเรียกว่าไงมีทรัพย์สินคือเป็นที่ดินนะต้องเน้นย้ำว่าเป็นที่ดินเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆมีที่ดินเปล่าแล้วไปกู้ที่ไหนก็ไม่ได้นะเพราะว่าที่ดินเปล่าเนี่ยเอ่อพอเราไปยื่นกู้ค้ำประกัน คิดว่ามันเป็นเหมือนโรงรับจำนำเอาที่ดินไปวางกับแบงค์นะครับได้เงินออกมานะครับไม่ง่ายแบบนั้นเพราะแบงค์จะถามเยอะแยะไปหมดเลยคุณเอาเงินไปทำอะไรธุรกิจคุณเป็นยังไงขอดูงบการเงินหน่อยเช็คเครดิตบูโรให้ดูหน่อย ดู statement หน่อยนู่นนี่นั่น รำคาญและลำบากมากนะครับ มีโปรแกรมใหม่นะครับแล้วก็เป็นบริษัทใหม่นะครับแต่ว่าผู้ร่วมก่อตั้งหรือผู้ถือหุ้นใหญ่นะฮะไม่ใหม่นะเป็นอะไรที่คุ้นเคยกับเรานะฮะ คือผมกำลังจะเล่าให้ฟังคืออันนี้นะครับผมเอาข่าวนะครับมาจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะเรียกว่าไทยรัฐออนไลน์ในเว็บไซต์ข่าวของเขานะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ธนาคารออมสินมาแล้วนะครับมาช่วยพี่น้องประชาชนมาแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่นะครับอยากที่จะกู้เงินธนาคารแล้วก็ยุ่งยากวุ่นวายอันนี้ง่ายๆเลยครับเพียงแต่นะครับคุณมีที่ดินเปล่านะต้องใช้คำว่าที่ดินเปล่านะครับกู้ได้สูงสุดห้าสิบล้านนะแต่ว่าใครฟังผมอยู่แล้วอย่าแบบเพ้อฝันแบบไร้สาระนะคือที่ดินราคาแค่ไม่ถึงล้านแต่จะกู้ห้าสิบล้านอันนี้ก็ไม่ได้นะคือกู้ได้สูงสุดห้าสิบล้านนะครับหลักการเขาง่ายๆเลยก็คือว่าเขาให้คุณเนี่ยกู้ได้สูงสุดไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินราชการบางคนโอ้โหประเมินราชการโคตรถูกก็เขาให้แค่นั้นแหละนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินราชการนะครับถ้าคุณมีที่ดินที่เป็นที่ดินที่อยู่ในกรุงเทพอันนี้อาจจะราคาประเมินสูงนิดนึงนะครับแต่เป็นที่ดินเปล่าเท่านั้นนะครับเขาไม่เอาสิ่งปลูกสร้างนะเงื่อนไขคือหนึ่งนะครับไม่เช็คเครดิตบูโรไม่ถามอะไรเยอะแยะเอาเป็นว่าดูแค่ว่าที่ดินคุณประเมินเท่าไหร่ให้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ detail รายละเอียดอะไรต่างๆลองไปยื่นดูก่อนแล้วกันผมอาจจะพูดผิดก็ได้แต่ข้อมูลที่ผมเล่าให้ฟังนี่คือผมอ่านมาสะเด็ดน้ำเรียบร้อยนะครับก็อ่ะขออนุญาตเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับโครงการนี้เขาเรียกว่ามีที่มีเงินนะครับเขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่ามีที่มีเงินมาแล้วนะฮะรับจำนองที่ดินขายฝากรีไฟแนนซ์ กู้ง่ายไม่เช็คเครดิตบูโรนะคือธนาคารออมสินนะฮะเขาก็จะมารับจำนองที่ดินรับขายฝากรับรีไฟแนนซ์นะครับไม่เช็คเครดิตบูโรวงเงินกู้ได้ตั้งแต่ สามแสน สูงสุดห้าสิบล้านอืมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกห้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีนะฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมีที่มีเงินนะฮะกล่าวว่านะครับธนาคารออมสินได้ร่วมทุนระหว่างบริษัททิป Exponential นะครับและกลุ่มบริษัทบางจาก นะ เพื่อจัดตั้งบริษัทมีที่มีเงินนะครับด้วยทุนจดทะเบียน หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับเมื่อกลางปีที่ผ่านมานี่เอง นะโดยออมสินนะฮะถือหุ้น สี่สิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทิพยะ Exponential นะฮะถือหุ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทิพยะนี่น่าจะเป็นทิพยะประกันภัยนะครับอันนี้รัฐบาลถือหุ้นใหญ่อยู่นะทิพยะถือหุ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บางจากก็ถือหุ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับบริษัทมีที่มีเงินเนี่ยนะครับพร้อมให้บริการสินเชื่อที่ดินนะฮะโดยให้เงินกู้เสริมสภาพคล่องยามฉุกเฉินให้กับประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการในยามเดือดร้อน นะมีความจำเป็นต้องการใช้เงินสดฉุกเฉินนะครับก็คือมาขอกู้ได้เลยนะครับสินเชื่อมีที่มีที่มีเงินเนี่ยนะครับมีรายละเอียดดังนี้นะครับ คือหนึ่งนะครับรับจำนองที่ดินและขายฝากหรือจะรีไฟแนนซ์ให้กู้ได้ทั้งบุคคลธรรมดานะครับวงเงินกู้สูงสุด สามแสน ถึง สิบ ล้านนะฮะบุคคลธรรมดานะครับกู้ได้สูงสุด สิบ ล้านและเริ่มต้นที่ สามแสน บาทนะส่วนนิติบุคคลนะครับนิติบุคคลกู้ได้ตั้งแต่ สามแสน เหมือนกันจนสูงสุดถึง ห้าสิบ ล้านบาทนะครับให้วงเงินกู้สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินที่ดินราชการนะนะราคาประเมินที่ดินคุณ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้าราคาประเมินที่ดิน สามแสน ให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองแสนหนึ่งหมื่น คุณก็กู้ไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าเงินวงเงินกู้ขั้นต่ำคือ สามแสน หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เอาเป็นว่า สามแสน ถึง สิบ ล้านบุคคลธรรมดา สามแสน ถึง ห้าสิบ ล้านคือนิติบุคคลให้วงเงินกู้สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินที่ดินราชการดอกเบี้ยอ่านี่น่าสนใจนะครับดอกเบี้ยปีแรกนะครับคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้าเก้า ถึง แปดจุดเก้าเก้า อ่าไม่รู้ว่าเขาคิดเรทให้ใคร หกจุดเก้าเก้า ให้ใคร แปดจุดเก้าเก้า อืมมันคิดยากนะแปลว่า เจ็ดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอ่าตัวเลขกลมๆไปเลยดีกว่าดอกเบี้ยปีแรก เจ็ดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ยปีที่สองเป็นต้นไปนะครับ เอ็ม แอล อาร์ บวกสูงสุดไม่เกิน สองจุดแปดห้า ต่อปีนะครับคือ เอ็ม แอล อาร์ ตอนนี้อยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าบวก สองจุดแปดห้า ก็ประมาณสัก ตีว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วแต่ว่าบวกได้ไม่เกิน สองจุดแปดห้า แต่ถ้าเกิดคุณต่อรองได้คุณอาจจะบวกแค่หนึ่งบวกสองก็ได้นะครับระยะเวลาในการผ่อนสูงสุดไม่เกิน ห้า ปี นะครับผ่อนแบบลดต้นลดดอกนะครับแล้วก็ปลอดเงินต้น หนึ่ง ปีด้วยนะคือพูดง่ายๆหนึ่งปีแรกเขาเรียกว่า grace period จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยในหนึ่งปีแรกปีที่สี่ถึงปีที่ปีปีที่สองปีที่ห้านี่อาจจะจ่ายหนักนิดนึงนะ ไม่เช็คเครดิตบูโรไม่ตรวจสอบเอกสารรายได้ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกันนะครับ ใช้แต่ที่ดินอย่างเดียวนะเขาตั้งเป้าไว้ว่านะฮะในปีหน้าเนี่ยนะครับจะมีการปล่อยสินเชื่อตัวนี้ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคิดว่าจะสามารถช่วยเหลือประชาชนรายย่อยและผู้ประกอบการได้ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน รายนะฮะ นะก็ที่ผ่านมาได้นำร่องไปแล้วนะฮะในห้าจังหวัดได้แก่นะกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสาครสมุทรปราการ นะครับแล้วก็เตรียมให้บริการเต็มรูปแบบตั้งแต่มกราคมห้าหก นะแล้วก็มีการขยายสาขานะไปให้บริการตามหัวเมืองใหญ่ๆทุกภูมิภาคนะครับลองดูนะครับกลางปีหน้าหกหกนี้เต็มรูปแบบแล้วนะใครมีตังแต่ยังไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เขายังไม่เปิดนะฮะก็อดทนรอนิดนึงนะครับ กลางปีหน้านะฮะก็น่าจะมากันแบบเต็มแม็กซ์นะครับอ่ะลองดูแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับโครงการมีที่มีเงินของธนาคารออมสินอ่ะวันนี้ผมไปแล้วนะครับก็เตรียมตัวนะฮะอดใจรอนิดนึงแล้วกันใครที่อยู่ในพื้นที่เขตกรุงเทพนะฮะนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสาครสมุทรปราการนี่ไปใช้บริการได้เลยนะที่ธนาคารออมสินทุกสาขาลองไปถามเขาดูนะหรือไปที่บริษัทมีที่มีเงินซึ่งอยู่ที่ไหนบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะเสิร์ชข้อมูลดูแล้วกันสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ